สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ
สวัสดีครับโก้ครับ
Khokeathereview นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวที่ดินแปลงสวยแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลซับสนุ่นอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ ชื่อโครงการว่า
ซับสนุ่นฟาร์มวิวนะครับ
ชื่อดีมากเลยนะคะและระดับน้ำทะเลก็ดีมากด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สูงถึง สามร้อยแปดสิบ เมตรเลยนะคะ เดิมทีนะคะที่ดินแปลงนี้นะ เป็นของเวลเก้าเก้าเก้านะคะ เขารักเขาห่วงนะคะ เขาได้มาแปลงแรกๆเลยอ่ะเขาไม่ยอมปล่อยเพราะมันสวยมากนะคะ
สวยมากครับ
แล้วมันก็ perfect มากเลยเนาะ
<laughs>
แต่ตอนนี้นะคะเราก็บังคับขู่เข็นให้บอสของเรานะคะ ยอมปล่อยเพราะเราไม่มีที่จะขายแล้วนะคะ รายละเอียดเป็นไง
ที่ดินตอนนี้นะครับเหลืออยู่สองแปลงนะครับเหลือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง เนื้อที่จะอยู่ที่สามไร่สิบแปดตารางวานะครับส่วน เอ สอง คือสองไร่หนึ่งตารางวานะครับราคาราคาดีมากถ้าเทียบกับบรรยากาศเทียบกับวิวแล้วนะครับราคาจะอยู่ที่
เข้า
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
มันเข้าด้วยอ่ะ
บาทต่อไร่นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทต่อไร่นะครับ
นี่ตัด
เสียงดังฟังชัดมากนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าราคาดีนะครับ
แล้วมันมายังไงที่ดิน
ที่สำคัญอยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากกรุงเทพเลยอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรและห่างจากตัวอำเภอปากช่องเพียงยี่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับพี่เก๋ถ้าเราเดินทางมาจากอำเภอปากช่องเนี่ยเราเข้ามาถนนซับสนุนปากช่องตรงเข้ามาเนี่ยลูกค้าอาจจะแวะเที่ยวก่อนได้เพราะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะไม่ว่าจะเป็นไร่ทองสมบูรณ์ขับนะครับสามร้อยหกสิบองศาแคมป์แล้วก็อะไรอีกนะเลยมาหน่อย
มวกเหล็กฮิลไซด์
ใช่ครับตรงมาอีกหน่อยจะถึงสี่แยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดงเนี้ย ชาวบ้านแถวนี้เขาจะเรียกว่าสี่แยกไฟแดงหนองผักหนอกนะครับถ้ามาถึงแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถโทรหาเซลล์เราได้เลยเดี๋ยวออกมารับแล้วพาเข้าชมแปลงได้เลยเนาะ
มันอยู่ละแวกนี้นะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเราบอกลูกค้าจะงงนะ
ใช่ครับ
โทรหาเราดีกว่านะคะ แล้วพิเศษนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ เราผ่อนได้สองงวด ในระยะเวลาหกเดือนนะคะ
อืมดีมากเลย
เออ แล้วก็พิเศษบนความพิเศษนะคะ เราก็พยายามนะคะ จะดึงนะคะบอสหน่อยนะ ให้มาพูดรายละเอียดนะคะ เพราะว่าเขารักเขาห่วงให้เขาขายเองแล้วกันนะคะ แปลงนี้ขอเชิญพี่หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องนั่งแล้วมั้งคะเราต้องยืนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ายืนเลย
คุณลูกค้าที่น่ารักและ เอฟ ซี ของเพจที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้าเก้านะคะ ในความคิดของแปลงนี้ที่เรา ซื้อมาครั้งแรกนะคะ รู้สึกได้ว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของซะเองไม่ได้อยากให้ขายนะคะ แต่ทีนี้ในเมื่อไม่มีที่ดินมาให้คุณลูกค้าเราเราก็จำเป็นที่จะต้องตัดขายนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะตอนนี้ค่ะ โครงการซับสนุนฟาร์มวิวของที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้าเก้าของเรานะคะ จะเหลือแค่เพียงสองแปลงอย่างที่คุณโก้ได้กล่าวไปแล้วนั้นนะคะ จะเหลือแค่ประมาณห้าไร่นิดๆนะคะ แนวคิดของที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้าเก้าตอนแรกที่เรารับที่แปลงนี้มา จุดเด่นของเขาเลยนะคะ ในเรื่องภูเขาแวดล้อมด้วยธรรมชาติ แล้วที่สำคัญที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้าเก้าของเรานะคะ เรามีแนวคิดอยู่แล้วว่าในการจัดที่ดินให้กับคุณลูกค้าของเราแต่ละแปลง เราเน้นเรื่องความสวยงามในความเป็นธรรมชาตินะคะ และมีภูเขาล้อมรอบ อากาศเย็นสบายตลอดปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนายบอกเลยนะคะว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วที่สำคัญวันนี้อย่างที่คุณเก๋แจ้งไปนะคะ เรามีโปรโมชั่นผ่อนตรงกับ เจ้าของที่ดินนะคะ ภายใน หก เดือน สอง งวด และเพจที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้าเก้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจโครงการซับสนุนฟาร์มวิวหน่อยขึ้นเบอร์ทีมขายมืออาชีพของเราไว้ด้านบนนี้แล้วนะคะ รักใครชอบใครติดตามใครโทรหาทีมขายมืออาชีพท่านนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ดินจัดสรรเวลเก้าเก้าเก้าและ โก้คุณโก้และคุณเก๋เดอะรีวิวนะคะ
เก๋ รีวิว
ขอ
ขอฝากเพจด้วยนะครับแล้ว
ก็ขอฝากโก้เก๋รีวิว
เอ
เออ
เออแล้วก็ฝากเพจบริษัทด้วย
่อ ด้วยนะคะ น้องทั้งสองคนเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ เสียงน่ารักมากนะคะ จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะมาออกสื่อนะคะ ด้วยเสียงที่แบบค่อนข้างที่จะไม่ไม่สวยเหมือนน้องทั้งคู่นะคะ แต่วันนี้เมื่อได้รับเชิญก็เอาสักนิดหนึ่งนะคะ งั้นเราสามคนขอลาคุณลูกค้าไปก่อนเลยนะคะ
ขอลาเท่านี้
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ